สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องคุณออย Nissan Channel นะครับ วันนี้ผมคุณออยจากสยามนิสสันเซลล์สาขาลาดพร้าวหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ก็จะมานำเสนอในส่วนของตัว Nissan Kicks ตัว Generation ที่สองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในส่วนของตัวภายนอกแล้วก็ภายในครับ แล้วก็กลุ่มพลังของตัว Nissan Kicks ตัว Generation ที่สองนะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตัว Nissan Kicks Generation ที่สอง ในส่วนของตัวที่เรานำมาโชว์เนี่ยนะครับ จะเป็นตัว วี แอล นะครับ Autech Japan นะครับผม จะเป็นตัวที่ตกแต่งมาพิเศษแล้วสำหรับตัว Nissan Kicks Generation ที่สองนะครับผม อันนี้คือภาพรวมด้านหน้านะฮะ ในส่วนของด้านหน้าของตัว Autech Japan เนี่ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของตัวกระจังหน้าสีดำเงาเหมือนเดิมนะครับผม แต่ที่เพิ่มเติมมาก็คือบริเวณนี้นะครับ จะมีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมมาให้นะครับ ดูสปอร์ตสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของลิ้นกันชนด้านล่างนะครับ จะเป็นสีเงิน Brilliant Silver ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็จะบ่งบอกด้วยว่าเป็น Autech นี่นะฮะ สัญลักษณ์ Autech Japan นะครับผม โอเค ในส่วนของตัว Nissan Kicks Generation ที่สอง ที่เป็น Autech นะครับ ตัวรถจะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ ตัดด้วยหลังคาสีดำนะครับ แต่ในตัวของตัว Autech ทั้งหมดนะฮะ ก็จะมีสีให้เลือกอยู่ ไม่กี่สี อาทิเช่นจะเป็นสีน้ำเงินหลังคาดำ เทาหลังคาดำ ขาวหลังคาดำ แล้วก็สีดำล้วนนะครับ แต่ว่าที่กล่าวมาทุกตัวนะครับ ในส่วนของชายข้างด้านล่างนะครับ กระจกมองข้างลิ้นหน้าลิ้นหลังนะครับ จะเป็นสี Brilliant Silver ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือภายนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน รอบๆกันก่อน นะครับ ในส่วนของตัว Autech Japan เนี่ยนะครับ จะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือในส่วนของ ไฟทับทิมด้านหลังนะครับ เป็นอุปกรณ์ Decoration ให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ Diffuser สีเงินนะครับ ใครขับตามหลังก็จะรู้ด้วยว่า ตัวนี้เป็น Kicks Autech นะครับผม นอกเหนือจากนั้นในส่วนของจุดอีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือในส่วนของตัว ลายล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ รัดยาง Continental มาให้นะฮะ นะครับ อันนี้คือภาพรวมของ Kicks Generation ที่สองนะครับ ชุดแต่ง Autech ครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวภายใน Nissan Kicks Generation ที่สองกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ในส่วนแรกสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือวัสดุตรงแดชบอร์ดนะครับ รวมถึงแผงข้างประตูทั้งหมดนะครับ จะเป็นวัสดุหนังหุ้มสีดำนะครับ เดินตะเข็บด้ายสีน้ำเงินนะครับผม รวมถึงเบาะผู้โดยสารด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับ เบาะผู้โดยสารตอนหน้าหรือว่าผู้โดยสารตอนหลังนะครับ จะเป็นหนังอมสีน้ำเงินน้ำเงินเดินตะเข็บด้ายสีน้ำเงินเพื่อให้มัน contrast กันนิดนึงนะฮะ เพื่อความสวยงามของตัวรถนะครับผม นอกเหนือจากนั้นสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับ ตำแหน่งของเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ปุ่มเบรกโฮจะถูกย้ายตำแหน่งมาไว้บริเวณด้านหน้าชุดปุ่ม Start Stop นะครับ จะอยู่บริเวณนี้ จะมีสัญลักษณ์ Autech เด่นชัดนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือชุดเกียร์ทั้งหมดนะครับผม อันนี้จะเปลี่ยนไป การใช้งานก็ง่ายนิดเดียว กดดันขึ้น ดันลง กด P สะดวกสบายมาก ดูโมเดิร์นทันสมัยนะครับผม นอกเหนือจากนั้นจุดวางแก้วบริเวณนี้นะครับ มีปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะครับ สองช่องใหญ่ๆเลยตัวนี้ สามารถเอาออกได้เช่นกันนะครับ แล้วก็วางสำหรับแก้วที่ความสูงไม่มากก็เราก็ดึงอันนี้ลงนะครับ ที่เท้าแขนใหญ่ขึ้นยาวขึ้นนะครับอันนี้คือภายในของตัว Nissan Kicks Generation ที่สองที่ปรับเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันต่อครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยในส่วนของตัวหน้าจอ ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ท่านใดที่เคยดูในส่วนของตัวเก่านะครับ เมื่อมาดูกับตัวใหม่ก็จะเห็นได้ชัดว่าในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยเรามีปรับเปลี่ยนให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับผม หน้าจอนี้จะแสดงให้เห็นสถานะเรื่องของการชาร์จนะครับ ว่าอยู่ในส่วนของขั้นตอนไหนนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่มันเปลี่ยนไปก็คืออ่าตัวนี้เป็นการปรับปรุงแล้วก็แก้ไขให้ดีขึ้นในลักษณะที่เวลาที่ลูกค้ากังวลว่าเวลาเราถอนคันเร่งในตัวเดิมแล้วไฟเบรกจะติดไหม แต่ตัวนี้หมดปัญหานะครับ เวลาเราเหยียบเบรกผมเหยียบเบรกให้ดู สังเกตไหมฮะ จะมีลักษณะไฟเบรกโชว์ขึ้นนะครับทำให้ผู้ขับจะได้มั่นใจได้ว่าเออเราเบรกรถแล้วนะครับ ผู้ขับขี่ด้านหลังจะได้เห็นด้วยนะครับในส่วนของหน้าจอนี้จะเป็น flow การทำงานของตัวระบบ e-power นะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ เพื่อที่จะ generate น้ำมันให้กลายเป็นกระแสไฟนะครับ หน้าจอนี้ก็เช็คเช่นเดียวกันนะครับ เวลาเราเหยียบเบรกจะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์ไฟสีแดงขึ้นนะครับ เพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่ด้านหลังทราบนะครับผม เป็นลักษณะนี้ ส่วนหน้าจออื่นๆก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับ ปกติอยู่นะครับ หน้าจอนี้ก็เหมือนกันนะครับ เวลาเหยียบเบรกไฟก็จะแดงขึ้นลักษณะนี้ นะครับ ระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ต่างจากเดิม โอเค อันนี้คือคร่าวๆสิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดของตัว Nissan Kicks Generation ที่สองครับผม เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันต่อครับ อ่า อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือหัวใจของตัว Nissan Kicks เลยก็คือในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็ Generator นะครับ จะสังเกตได้ว่าในส่วนของชุด Generator นะครับ แล้วก็ Inverter ต่างๆเนี่ย ของ Nissan Kicks Gen สองเนี่ยจะมีขนาดเล็กลงกว่าเดิมนะครับ สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ห้อง เครื่องเนี่ยดูแบบโล่งโปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ maintenance ง่ายขึ้นนะครับ แต่ข้อดีของตัว Kicks Generation ที่สอง ก็คือในส่วนของตัว แรงม้านะครับ ของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้ขับเคลื่อน เดิม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า เราจะปรับเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ ในส่วนของแรงบิดเราก็ปรับเพิ่มนะครับ จาก สองร้อยหกสิบ เป็น สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับผม เพราะฉะนั้นเหยียบสนุกกว่าเดิม ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัวนี้เราปลดล็อกความเร็วไหลไปที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทำได้นะครับผม และที่สำคัญในส่วนของความจุของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ เราเพิ่มปริมาณเซลล์ให้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้ระบายและก็กระจาย ระบบไฟให้ไวมากขึ้นนะครับ ลดความร้อนด้วย นะครับ จุดสุดท้ายอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือในเรื่องของ อุปกรณ์ความปลอดภัยที่มีมาให้ในตัว Nissan Kicks ตัวนี้นะครับ Generation ที่สอง ครบเหมือนเดิมนะครับผม รุ่นเดิมมีแบบไหนรุ่นใหม่ก็มีแบบนั้นครับ ที่สำคัญขับสนุกนะครับ ช่วงเวลาในการของเครื่องยนต์ที่ดับ ดับติดติดนี่นะครับ จะดับนานขึ้นกว่าตัวเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆของตัว Nissan Kicks Generation ที่สองครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับตัว Nissan Kicks Generation ที่สองนะครับ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการข้อมูลหรือรายละเอียดใดๆก็แล้วแต่นะครับ สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด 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 ครับ คุณออยครับ สยามนิสสันเซลล์สาขาลาดพร้าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ โอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนแล้วโอกาสหน้าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมา แนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ